สวัสดีครับคุณครูครับคุณครูครับวันนี้ผมจะชวนคุณครูนะครับในแต่ละพื้นที่ในแต่ละโรงเรียนลองมาสำรวจบริบทรอบๆโรงเรียนของตัวเองกันดีกว่านะครับว่าในพื้นที่รอบๆโรงเรียนของเราเนี่ยเรามีของดีของเด่นเรามีทรัพยากรอะไรบ้างที่คุณครูสามารถหยิบจับขึ้นมาใช้ในการเป็นสื่อการเรียนการสอนหรือใช้เป็นสื่อสร้างสรรค์ในการทำกิจกรรมให้กับน้องๆนั่นเองครับและ Deschooling ของเราในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนครับขึ้นเหนือไปแอวกันที่จังหวัดลำพูนนะครับเจ้าไปกันที่โรงเรียนวัดบ้านม้านั่นเองครับซึ่งที่นี่นะครับเขาก็ได้มีการผุดไอเดียขึ้นมาครับในการสร้างฐานการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ย5ฐานด้วยกันทั้ง5ฐานเนี่ยมีการเชื่อมโยงกับต้นทุนที่มีอยู่รอบๆโรงเรียนของเรานั่นเองครับว่าแต่ทั้ง5ฐานเนี่ยที่เขาคิดค้นขึ้นมานะครับสิ่งที่มีอยู่รอบๆโรงเรียนเนี่ยสามารถมาผสมผสานกันได้อย่างไรไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ อย่างที่บอกไปครับว่าการเรียนรู้ 5 ฐานกิจกรรมที่โรงเรียนวัดบ้านม้าจังหวัดลำพูนนอกจากจะเป็นการหยิบเอาต้นทุนที่มีอยู่รอบๆโรงเรียนมาใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนแล้วนะครับยังนำไปสู่การต่อยอดนั่นก็คือการสร้างผลิตภัณฑ์อีกด้วยครับส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้แบบบูรณาการมีการเรียนรู้ในหลากหลายสาขาเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับทุกคนครับเรามาเริ่มกันที่ฐานกิจกรรมแรกของเรากันเลยดีกว่านั่นก็คือฐานกิจกรรมที่มีชื่อว่าพฤกษารอบกายครับ
นักเรียนสังเกตไหมคะว่ารอบๆบริเวณโรงเรียนของเราเนี่ยมีต้นไม้มากมายมากเลยตัวรู้จักอะไรคะต้นอะไร
มะม่วงครับ
ต้นมะม่วงน้องนะคะลูก
สบู่เลือดครับ
สบู่เลือดหกครับ
ใบกาสะลอง
กาสะลอง
ฐานกิจกรรมที่1ครับจะเน้นให้กับน้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืชพันธุ์ต่างๆรอบๆโรงเรียนว่าพืชแต่ละชนิดที่เราได้พบเจอมีชื่อภาษาไทยว่าอะไรบ้างนะภาษาอังกฤษว่าอะไรบ้างรวมไปถึงสรรพคุณต่างๆและสีสันที่ได้จากพืชพันธุ์ต่างๆเหล่านั้นมีอะไรบ้างฐานกิจกรรมนี้นะครับแน่นอนว่าน้องๆก็จะได้เรียนรู้ด้านของวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องของชีววิทยานั่นเองครับ ฐานแรกคือพฤกษารอบกายผ่านไปแล้วครับทุกคนครับไปสนุกแล้วก็เรียนรู้กันต่อกับฐานที่2ฐานที่2มีชื่อว่ามากมายคุณค่าครับ ฐานกิจกรรมมากมายคุณค่านี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่เน้นเรื่องราวท้องถิ่นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของจังหวัดลำพูนแถมยังบูรณาการวิชาสังคมศึกษาอีกด้วยล่ะครับทำให้น้องๆได้เรียนรู้เรื่องราวท้องถิ่นของตัวเองแต่มากกว่านั้นก็คือการที่คุณครูเขาจะมีการเสริมไอเดียให้กับน้องๆด้วยการกระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำใบไม้จากพืชในจังหวัดลำพูนมาเรียงร้อยเรื่องราวที่จะสื่อสารถึงจังหวัดนี้นั่นเองครับ
ส่วนนี้เราจะใช้เป็น ใบโพธิ์ค่ะ ส่วนตัวแล้วก็ใช้เป็นใบโพธิ์เหมือนกันค่ะ เท้าเราก็ใช้ใบโพธิ์เหมือนกัน
เมื่อต่อกันกับฐานกิจกรรมที่ 3 ของเรากันต่อเลยดีกว่านะครับกับฐานนานาสีสันนั่นเองรับรองว่าฐานนี้เนี่ยน้องๆจะต้องสนุกกันอย่างแน่นอนครับน้องๆจะได้ลงมือทำแล้วก็ใช้ประโยชน์จากต้นไม้มาสร้างสรรค์ให้กลายเป็นสีสันที่หลากหลายสนุกให้เต็มที่กับฐานกิจกรรมนี้นะครับน้องๆ กิจกรรมนานาสีสันก็จะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนครับที่น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้การทำชิ้นงานออกมาเป็นแบบผ้ามัดย้อมกระบวนการของกิจกรรมนี้เด็กๆก็จะได้เสริมในเรื่องของวิชาวิทยาศาสตร์เข้าไปแล้วก็ประยุกต์มาสู่การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติซึ่งเป็นสีจากต้นไม้ในท้องถิ่นที่พวกเขามีนั่นเองครับคุณค่าของการเรียนรู้ก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับว่าสิ่งที่เด็กๆเนี่ยได้เรียนมานั้นนำมาใช้ประโยชน์ทำอะไรได้บ้างรวมถึงขั้นตอนก็จะได้เป็นสีสันออกมาต้องผ่านกระบวนการอย่างไรบ้างเด็กๆก็จะได้เห็นครบในทุกกระบวนการทุกขั้นตอนของการทำงานในครั้งนี้เลยล่ะครับ
อันไหนเอาออกไม่ได้ไม่ต้องเอาออกลูกรอมันแห้งแล้วค่อยเอาออก
จากฐานกิจกรรมที่ 3 ครับกับฐานนานาสีสันตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องไปสนุกกันต่อแล้วล่ะครับกับฐานกิจกรรมที่ 4 นั่นก็คือผูกพันสร้างลายครับ ฐานกิจกรรมผูกพันสร้างลายนี้นะครับให้คุณครูลองทายสิครับว่านอกจากเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ผ่านผลงานศิลปะที่ได้ทำไปแล้วจะได้เรียนรู้สาระวิชาไหนอีกบ้างผ่านกระบวนการนี้เป็นส่วนเสริมเข้ามาครับดูจากภาพแล้วก็น่าจะเดาได้เลยใช่ไหมล่ะครับว่าเป็นเรื่องของการบูรณาการวิชาคณิตศาสตร์เข้ามาในฐานกิจกรรมนี้อีกด้วยครับและก็ลวดลายต่างๆที่น้องๆเขาพิมพ์ลายลงไปในผืนผ้าคุณครูก็จะมีโจทย์ที่เน้นในเรื่องของการสื่อสารเรื่องราวในท้องถิ่นของตัวเองสอดแทรกเข้าไปอีกด้วยล่ะครับ และแล้วก็มาถึงฐานกิจกรรมสุดท้ายครับที่เราอยากจะนำเสนอกับฐานกิจกรรมที่ 5 ที่มีชื่อว่าหลากหลายผลิตภัณฑ์นั่นเองครับ ดูจากผลงานที่น้องๆสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วนะครับนับได้ว่าสวยงามแล้วก็ยังสามารถขายได้จริงอีกด้วยซึ่งฐานกิจกรรมนี้ครับคุณครูเขาก็ตั้งใจออกแบบเพื่อที่จะมุ่งเน้นให้น้องๆได้ใช้จินตนาการของตัวเองได้กลายเป็นผู้ประกอบการได้อีกด้วยครับมีการออกแบบผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดแล้วก็ยังขายได้จริงเช่นกระเป๋าหูรูดผ้าพันคอแล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกมากมายเลยทีเดียวครับน้องๆนะครับจะได้ใช้ทักษะทั้ง5ฐานกิจกรรมนี้มาใช้ในการบูรณาการร่วมกันจบเป็นฐานกิจกรรมนี้นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับกับทั้ง 5 ฐานกิจกรรมที่เราได้นำเสนอไปแต่ละฐานกิจกรรมก็มีความน่าสนใจที่แตกต่างกันออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพฤกษารอบกายมากมายคุณค่าหน้าสีสันผูกพันสร้างลายหลากหลายผลิตภัณฑ์ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลครับก็เป็นการเรียนรู้นะครับที่มีการเชื่อมโยงกันแบบบูรณาการให้กับน้องๆเนี่ยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์แถมยังสามารถประกอบเป็นอาชีพได้ในชีวิตจริงอีกด้วยครับพอได้ฟังแบบนี้แล้วนะครับคุณครูจะนำไปใช้ก็สามารถทำได้เลยนะครับเพียงแค่คุณครูอาจจะต้องมีการสำรวจของดีของเด่นรอบๆโรงเรียนของเราก่อนแล้วหลังจากนั้นคุณครูก็นำไปต่อยอดได้เลยครับ